กิดอะไรขึ้นล่าสุดทุกคนขาแฟนคลับนับร้อยนับพันคน แห่พากันบอกว่า save น้องต้นข้าวสุปรียา ในเรื่องราวนี้ที่เรานะคะ ได้ไปเจอมาได้ไปอ่านมารู้สึกแบบว่าฮะมันใช่หรอ มันใช่เรื่องจริงหรอทำไมถึงได้นำมาเผยแพร่ ให้คนนับร้อยนับพันคนนับล้านคนได้มาเห็นในเรื่องราวนี้ในมุมมองนี้ นั่นเอง ทุกคนค่ะแอดมินนี้นะคะ ได้ไปเจอบทความหนึ่งค่ะ ของสำนักงานใหญ่เนาะสำนักงานข่าวใหญ่แห่งหนึ่งเนาะที่ได้มีการอัพลงบอกว่า สรุปแล้วค่าตัวน้องต้นข้าว 200,000 จริงหรือไม่ แล้วนะตอนนี้นะคะโพสต์นี้แฟนคลับแบ่งเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งดราม่าฝ่ายหนึ่งเข้าใจ นั่นเองทุกคน แล้วตอนนี้นะคะบางคนก็คนที่ไม่ใช่ FC น้องเนาะมารับชม บางคนก็พูดติติ่ง บางคนก็พูดว่าเหมาะสมแล้วหรอ 200,000 เนี่ยมันกลายเป็นที่ว่าอ้าวน้องไม่ได้ทำอะไรเลย อยู่ๆก็โดนว่าให้ฟรีๆกับเรื่องค่าตัว 200,000 ที่เพจนี้ได้นำมาลง ทุกคนขาเป็นเพจที่สำนักข่าวใหญ่สำนักข่าวหนึ่งเนาะได้มีการนำมาลงพร้อมกับข้อความนะคะ ที่บอกว่าต้นข้าวสุปรียาเนี่ยสุดฮอตมากๆเลยดวลเพลงชิงทุนแชมป์68 สมัย แล้วก็บอกว่าทำคนสงสัยค่าตัว 200,000 จริงไหม โอ้โห ได้ไปดูคอมเมนต์มา ได้ไปดูทุกอย่างมารู้สึกว่า save น้องต้นข้าวเหมือนกันค่ะ มันจะมีบางคนที่เพิ่นไม่ใช่ FC ออกมาคอมเมนต์ประมาณติติ่ง เหมาะแล้วหรอ 200,000 บาท หรือว่าขนาดศิลปินดาราท่านอื่น ยังไม่ถึง 200,000 เลย คุณเป็นใคร อ่ะ อันนี้คือเป็นคำพูดจากคนที่ไม่ใช่ FC แต่เพิ่นได้มาเจอข่าวนี้ นั่นเอง แล้วทีนี้ค่ะฝั่ง FC อย่างเรานะคะ ได้ไปเจอเรื่องราวนี้ บางคนก็บอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ถึงหรอก ถ้าทำอย่างนี้อย่ามาดิสเครดิตน้องต้นข้าว หรือว่าบางคนนะคะบอกว่าถ้าถึงก็ดีใจด้วย ก็นี้ก็ยินดีไปกับน้อง แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราควรเอาข่าวจริง หรือว่าข้อมูลข้อเท็จจริงดีกว่าไหม ที่จะนำให้คนทั้งโลกได้เห็น ในค่าตัวของน้อง นั่นเองทุกคน เพราะว่าตอนนี้นะคะ คนกดไลค์กดแชร์เยอะแยะมากมาย หลากหลาย บางคน FC นะคะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ครับ อย่านำข่าวเรื่องนี้มาดิสเครดิตน้องเลย ทุกคนเยอะ บางคนก็บอกว่าผมยอมที่จะจ่าย 200,000 เนี่ย บางคนก็มีที่จะพร้อม support สุดท้ายแล้วทั้งมวล เราควรนำข้อมูลเรื่องจริงข่าวจริง มาสู่สาธารณชนดีกว่าไหม ดีกว่านำข่าวเท็จที่คุณไม่รู้ว่ามัน 200,000 จริงไหมนำมาลงแบบเนี้ย บางคนอ่านข่าวไม่จบบรรทัด บางคนดูแค่ผ่าน เห็นคำว่า 200,000 ค่าตัวอย่างเงี้ย ก็ออกมาคอมเมนต์ออกมาว่าหลากหลาย จริงๆ ทุกคนคะเนี่ยถึงขึ้นเลยว่า save น้องต้นข้าวสุปรียาในเรื่องราวนี้นั่นเอง โอ้โห บางคนก็คอมเมนต์แบบเยอะแยะมากมาย บางคนก็ถูก บางคนก็แพงนะคะทุกคนคะ แล้วทีนี้มาดูคอมเมนต์บ้าง ตอนนี้คอมเมนต์ก็ออกมาคอมเมนต์เรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้นะคอมเมนต์แบบขนาดกฎใหม่ล่าสุดก็ยังมีแบบโอ้โห 1 นาทีที่แล้ว 2 นาทีที่แล้วการคอมเมนต์ในเรื่องราวเดียวกันโพสต์เรื่องราวนี้ เนี่ย จริงๆ แบบเออเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นอีหลีพี่น้องคะเนี่ยบางคนนะคะบอกว่านี่ขนาดเด็ก 12 ยังพยายามให้ข่าวดิสเครดิตน้องเพื่ออะไรเยอะแยะมากเลยค่ะ เนี่ยยินดีด้วยนะคะ ถ้ามีเพลงของตัวเองเขาว่าไปอย่างเห็นไหม แล้วก็บางคนนะคะบอกว่าคนที่ลงก็เวอร์ไปนะ ชอบมาทำให้เป็นประเด็นแล้วก็มีดราม่าจะลงแบบนี้เพื่อชอบนักสร้างเรื่องให้คนคอมเมนต์มาเมาส์นิสัยไม่ดี ตอนนี้ค่าตัวหลักหมื่น แต่อนาคตไม่แน่ค่อยว่ากัน น้องมีความสามารถน้องอายุมากกว่านี้ คนรักน้องเป็นล้าน ราคาพุ่งสุดแน่นอน จริงๆ พี่น้องคะเนาะปัจจุบันก็อยู่ในหลักที่พอเหมาะพอควร แต่ว่าอนาคตไม่แน่ เด็กคนนี้ทุกคนคะทุกคนจะรู้กันเนาะว่าน้ำเสียงน้องไม่ธรรมดา ทุกคนก็ต้องรอชมรอดูอนาคตแน่ๆพี่น้องคะหลักแสนขึ้นอัพแน่นอน จริงๆ ถ้าจะออกมาทำข่าว หรือว่าออกมาให้คนที่เขาได้เห็นน่ะ ควรจะเอาข่าวจริงนะคะ ต่อไปเนาะเพราะว่าอย่างเราได้มาเจอก็รู้สึกสงสัยแอดมินคือสงสัยว่าเอ้าจริงเหรอ200,000จริงเหรอ เนี่ยจนแอดมินสาวพลอยได้ไปถามในกลุ่มน้องต้นข้าวว่าแม่ๆทุกคนคะมีใครรู้ไหมน้องต้นข้าวสุปรียาค่าตัวเท่าไหร่200,000 200,000ไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพี่น้องคะสุดท้ายโดนคำด่ากลับมาทำไมไม่มีมารยาทค่ะแอดมินแบบเบอร์ไปเลยแบบอุ๊ยทำผิดเหรอนี่ทำผิดกฎของกลุ่มเหรอนี่ทำไมถึงโดนว่าแบบไม่มีมารยาทขนาดนี้ แต่ก็นั่นแหละ อยากจะถามเพื่อจะให้แฟนคลับทุกคนได้รู้กันไงว่า น้องอ่ะค่าตัวน้องสรุปแล้วมันเท่าไหร่ แต่ว่าได้ไปเจอข้อความท่านหนึ่งมา เพื่อนบอกว่าค่าตัวน้องอยู่ที่ประมาณ 10,000 ถึง 20,000 บาท แล้วแต่งานแล้วแต่สถานที่ อันนี้ก็คือไม่แน่ชัดเหมือนกัน ว่าสรุปแล้วเท่าไหร่กัน เพราะว่าวันนี้เราเพียงแค่ทำข่าวออกมาในมุมมองในเรื่องราวที่ว่า save น้องต้นข้าวสุปรียานั่นเอง เพราะว่าบางคน FC เนาะ FC น้องอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นอะไรเป็นอะไร แต่ว่า FC ที่แบบไม่ใช่ FC น้องจริงๆอ่ะได้มาเจออ่ะเพื่อนจะออกมาว่าประมาณนี้นะ ไม่ใช่นะ ออกมาด่ามาออกมาด่าออกมาติออกมาติง ว่าไม่สมควรประมาณนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนาะก็ถ้าใคร FC น้องข้าวสุปรียา ถ้าใครจะเสพข่าวหรือจะดูข่าว ดูให้ครบ ดูให้ถี่ถ้วน อย่าเพิ่งคอมเมนต์แบบตัดสินใจเองอ่ะอย่าพึ่งนะคะ ทุกคนค่ะเนาะสงสารเด็กเขาไม่รู้อะไรเลย ก็อยู่ๆก็มาโดนว่าแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ อยู่แบบมอๆแม่ๆก็ดีแล้ว ยังแบบมาเจอแบบ โอ้ ค่าตัว 200,000 ดรามงดราม่าไป สารพัดอย่าง ร้อยพ่อพันแม่ทุกคนค่ะเนาะ พุ้นน่ะ เยอะ ไม่สร้างสรรค์เลย ลงแบบนี้ไม่มีข้อมูลที่ถูกต้อง ผมไปดูที่นั่นที่นี่น่ะ เขายังมีเยอะกว่านี้เลย จริง ถ้าจะลงข่าวอะไรนะคะ ควรมีข้อมูลที่ถูกต้องดีกว่าไหมเนาะ การที่ทำให้แฟนคลับได้มารับชม ได้มา ยังไงอะ ได้มารับชม ได้มาดูอย่างเงี้ย ให้เขารู้สึกว่า อ๋อ ค่าตัวน้องเท่านี้ เท่านี้ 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 ไม่ใช่แบบทำเวอร์ แล้วให้คนมาด่าน้อง ให้คนมาว่าน้อง ให้คนมาสารพัดอย่างน้อง อย่างเงี้ย มันกะบ่แม่น เป็นนำคนเขียนข่าวบ่ชัดเจน เดากันไปเอง เนี่ย พี่น้องคะ เยอะเยอะเยอะ อย่าลืมค่ารถตู้ เหมาไปเติมน้ำมัน ค่าตัวทีมงานหลายคน และครูนิวและย่าอีก แล้วก็แบ่งกันทุกคน ก็ไม่มากนะคะ ถ้าจะขายเสื้อน้องก็แจกงานละสองตัวบ้าง ตัวหนึ่งบ้าง คนนี้ค่ะออกมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่า เท่าที่รู้มา คนเดียว 15,000 ถึง 20,000 ทั้งวง 80,000 ขึ้นไป อันนี้คือเป็นข้อความจาก FC เนาะ บางคนก็บอกว่าเหมาะสมครับ โลกมักต้องการคนฉลาด คนมีชื่อเสียง คนเก่ง คนมีทรัพยากรมาก คนขยัน คนมีความสามารถ ถ้าเรามีสิ่งนี้ในตัว เราหารายได้ได้ แต่มักจะน้อยนิด ก็คืออีกจะเรื่องหนึ่งไป ไม่น่าถึงครับ ไม่ได้ขึ้นมาแบบโชคนะนี่ พรสวรรค์และการฝึกฝนทั้งนั้นเลย ประมาณนี้นะคะ เท่าไหร่ก็เอาไปก่อน อย่าลืมเรื่องเรียนด้วยนะ เนี่ย โอ้ย เยอะเยอะกับคนที่ออกมาคอมเมนต์แบบ อ่ะ 200,000 เหรอ ขนาดลำไยยังไม่ถึงเลยเนี่ย จบ จบค่ะ อย่าเถียงกันนะคะ เสพข่าวให้มีสติเด้อค่ะ แม่ๆ ทุกคนค่ะ นะจ๊ะ เซฟต้นข้าวสุปรียาอย่างมาก อย่ามาด่าน้องต้นข้าวค่ะ นะ พี่น้องนะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ตามเพจหรือช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ